เด็กดื้อไม่ยอมใส่หมวกเออไม่ยอมใส่เสื้อกันหนาว ลูกบอกว่าอากาศเย็นสบายๆนะครับ ว่าได้ทดสอบความเย็นตั้งแต่ตอนที่ออกมาจาก สนามบินนะลูกบอกว่าโอเคกำลังเย็นสบายนะครับก็เลย ไม่ยอมใส่เสื้อกันหนาวนะครับ อ่ะทีมงานออกไปแล้วนะครับ ห้า โอเคโอเคเชิญครับเชิญครับเชิญครับตอนนี้ เอฟ ซี ก็จะไปขึ้นรถแยกอีกคันหนึ่งนะครับ หลังจากที่มารับน้องๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ระบบ ตอนนี้ เอ ไอ โอเค ตอนนี้ เอ ไอ Twitter ได้จำหน้าไปหมดแล้วครับ แซวเล่นนะครับ อ่ะไม่มีดราม่าเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับ เอฟ ซี ที่มาด้วย มาด้วยก็จริงแต่ว่าไม่ได้มีเวลาที่แบบว่าจะได้ใกล้ชิดน้องๆเยอะหรือว่าหรือว่าเป็นการรบกวนน้องๆนะครับเพราะว่า เอ ไอ Twitter ได้จับหน้า เอฟ ซี ทั้งหมดไปแล้วคนน่าเห็นใจเหมือนกันเนาะคนที่มาด้วยนะครับอ่ะเราไม่ดราม่านะครับเราก็รับชมความสุขกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรารอรถมารับนะครับประมาณห้านาทีนะครับเพื่อที่จะไปทานอาหารกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยว จะดูภารกิจวันนี้ว่าน้องต้องไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเราอาจจะมีไลฟ์อีกหนึ่ง อี พี นะครับบรรยากาศครับโจครับดูน้องดูคุณออฟนะฮะออฟคุณออฟนี่ต้องทำซีนนะขออนุญาตซีนแบบนี้นี่ฮะครับก็ใช้ใช้ เอ็ม วี เพลงเศร้าๆ
ไม่อาบน้ำครบยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดี
ครับนี่นะฮะจริงเขาฝืนยิ้มนะแต่ใน เอ็ม วี ต้องเศร้าต้องเป็นต้องเป็นเพลงเศร้าๆนะครับเหงาว้าเวเดียวดายนะครับโอเคเอาละฮะเริ่มหนาวแล้วครับ ฮะ รถรถใครมาก่อนรถเรามาก่อน รถเรามาแล้วปะ นี่ เรารถ รถเราก็มาแล้วโอเคเราก็ไปด้วยกันนะครับปะ อ่ะพี่มอนถ่ายรูปเยอะๆปะ ครับ อ่ะ เดี๋ยวรอคนรอนะฮะใส่เสื้อไหม ยังไม่ใส่ครับยังไม่ใส่นะครับ อ่ะ ครับ โอ้ นี่คือรถที่เราจะได้นั่งนะครับ เอ่อส่วนด้านหลังคันหลังเป็นของ ผู้ที่ร่วมทริปนะครับ เรานั่งรถเบนซ์เลยนะครับหรูมาก อ่ะ แคบแคบแคบพอ แบบนี้ แป๊บหนึ่งเราเดินทางผิดครับเราเดินไปทาง หรูไหมพี่มอน ข้างในหรูมากโหเป็นเบาะ เป็นเบาะคล้ายๆมิกกี้เมาส์นะฮะมีที่รองหัวด้วยแล้วก็ตรงนี้ ปรับเอนได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเบาะนวดด้วยหรือเปล่า หรูมาก นะครับ อ่ะ เอากระเป๋าไปโหลดก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ครับเก็บด้วย แล้วก็ของใคร แล้วก็ ก็ แล้วก็เราขึ้นคันนู้นใช่ไหม โอเคคันนี้เต็ม ครับขึ้นคันนู้น แต่สิ่งที่เราหวังก็คือ เลขคันนี้ แคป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 ป่ะ โอเคนะครับ จะหมดไหมเนี่ย อุ้ยเห็นไหมรถสองคันยังอยู่คู่กันเลยเวลาเก็บ โอเค เราเห็นรถสองคันจอดอยู่คู่กันเราก็สบายใจแล้ว โอเคครับ ไปนั่งหลังสุด อึ๊บ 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 อ่ะหน้าจอ